ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศออสเตรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงนำไมตรีจิตจากชาวไทยไปมอบให้แก่ชาวออสเตรียที่อาศัยอยู่ทั้งในเมืองหลวงที่มั่งคั่งด้วยศิลปวัฒนธรรม และเกษตรกรในชนบท เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเยือนเกษตรกรที่เดินสไตน์ตำบลวาเขา ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเวียนนาไปราว สองร้อย กิโลเมตร เป็นพื้นที่เพาะปลูกไม้ผลเลาะเลียบไปตลอดสองฝั่งแม่น้ำดานูบ แทบทุกหลังคาเรือนจะมีพื้นที่แปลงไม่ใหญ่นัก ทำแปลงเพาะปลูกต้นพีชและทำไร่องุ่น โดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำลำธารหล่อเลี้ยงพืชผล ส่วนพื้นที่บนไหล่เขายังทำเป็นขั้นบันไดสำหรับปลูกองุ่นเช่นกัน เดินสไตน์เป็นเมืองชนบทเล็กๆที่มีชื่อเสียงในการทำเหล้าองุ่น ชาวบ้านส่วนใหญ่ปลูกองุ่นเพื่อทำไวน์กันเองในครอบครัว อย่างครอบครัวของนายลีโอโปลก็ทำไร่องุ่นมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
อ่าพระองค์เสด็จมาที่นี่ครับ ใช่ครับ ใช่ มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชใช่ไหมครับ เอ่อเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนที่นี่ เอ่อตอนนั้นก็มีวงดนตรี เอ่อแล้วก็มีเด็กเล็กๆหลายคนมาร่วมเล่นดนตรีถวายพระองค์ท่านด้วย เอ่อที่ผมเล่นก็คือเอ่อเป็นเอ่อฟลุต แล้วก็ยังได้ร้องเพลงถวายพระองค์ท่านด้วย
ที่เดินสไตน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงทำเหล้าองุ่นเก่าแก่ของตำบลวาเขา ตระกูลชวอสผลิตเหล้าองุ่นมานานกว่า สามร้อย ปี นายชวอสเล่าว่าโรงงานแห่งนี้เพิ่งขยายใหม่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เมื่อครั้งที่พระเจ้าแผ่นดินจากประเทศไทยเสด็จพระราชดำเนินมาเดินสไตน์ ก็ได้เสด็จเยือนโรงผลิตไวน์ของชวอสเช่นกัน ปัจจุบันตระกูลชวอสมีพื้นที่เพาะปลูกองุ่นขนาดใหญ่กว่า แปดพัน ไร่ทั่วตำบลวาเขา ไมตรีจิตที่ชาวเดินสไตน์ได้รับจากพระเจ้าแผ่นดินจากประเทศไทย ทำให้พวกเขายังคงจดจำภาพอดีตเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อนนั้นได้อย่างแจ่มชัด
ผมจำได้ครับ ผมจำได้แม่นเลย ถึงพระพักตร์ของเอ่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่แย้มพระสรวลตลอดเวลา เอ่อทั้งสองพระองค์ทรงมีมิตรไมตรีกับพวกเรามาก เอ่อผมยังจำวันนั้นได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระมาลาแบบพื้นเมืองของชาวออสเตรียและมีพระราชดำรัสอย่างเป็นกันเองกับผู้ที่มารับเสด็จพระราชดำเนินในยามนั้น ได้สร้างความประทับใจแก่ชาวเดินสไตน์เป็นอย่างมากด้วยการปรบมือถวายพระเกียรติและถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญ การเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรพื้นที่เกษตรกรรมและทรงทำความรู้จักกับประชาชนในชนบทนั้น เป็นหนึ่งในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสแก่ประชาชนชาวไทย ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ข้าพเจ้าทำหน้าที่ประมุข คือนำจิตใจของประชาชนชาวไทยไปแสดงต่อประชาชนต่างประเทศว่าเป็นมิตรและขอร่วมมือกัน